ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เมเม่จาก Mayz Mey's World ค่ะ วันนี้เมย์เพิ่งกลับมาจากเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูว่า เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย เมย์เสียเงินกับ item อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันจาก item ที่เป็นขนมก่อนละกันนะคะ รอบนี้ที่เมย์ไปช้อปปิ้งเนี่ย คือเมย์ได้ไปช้อปปิ้งขนมอยู่ สาม ที่หลักๆด้วยกันนะคะ ที่แรกก็จะเป็นที่ตลาดอเมโยโกที่อุเอโนะ แล้วก็ที่ถัดไปก็คือเป็นที่โตเกียว Station First Avenue นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นร้านขายของฝากอะไรอย่างเงี้ยออกมาจากโตเกียว Station ก็จะเจอเลย อ่าส่วนที่สุดท้ายก็คือเมย์ไปช็อปต่อที่ที่สนามบินนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยว่าเมย์ได้อะไรมาจากสนามบินกันบ้างนะคะ ก็เป็น item ทั่วไปงี้ที่ทุกคนได้กันอย่างแรกเลยที่ทุกคนเวลาไปเที่ยวต้องซื้อก่อนกลับบ้านใช่ไหม มันก็คือ Royce นั่นเองค่ะ อันนี้อาจจะไม่ใช่รสยอดนิยมนะ เพราะว่าเมย์เป็นคนที่แบบไม่ชอบกินช็อกโกแลตหวานๆ คือส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบกิน dark chocolate ก็เลยซื้อแบบอะไรอย่างงี้มา ก็คือสิ่งที่เมย์ซื้อมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นช็อกโกแลตขมของ Royce นะคะ อ่ะ อันนี้อย่างแรก กล่องสีดำนะคะ แล้วก็มีอีกกล่องนึงนี้เป็นกล่องสีน้ำเงิน ไม่กล้าซื้อมาเยอะเพราะว่ากลัวกินไม่หมด <laughs> ก็มีกินคนเดียว นะคะ item ถัดไปนะคะก็คืออันนี้เป็น Potato Farm ค่ะ เป็นของฝากจากฮอกไกโดนะคะ ก็คือเท่าที่เมย์เห็นเนี่ย เมย์เห็นแบบเฉพาะในสนามบินนะ ข้างนอกเหมือนไม่เห็นนะ เออ ก็คือข้างในเปิดมากล่องก็จะเป็นถุงมันฝรั่งทอด เป็นถุงเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ ถัดไปก็เป็น item ฮิตจากสนามบินเหมือนกัน อันนี้เมย์แอบแกะกินแล้วนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหมดอายุไวมากเลย มันอยู่ได้แค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์หลังจากวันเดินทางเท่านั้นเองนะคะ เมย์ก็เลยต้องรีบกิน อันนี้ก็คือเป็นโตเกียวบานาน่าค่ะ เป็นรสอ่า เป็นรส banana caramel custard cream นะคะ อร่อยดี แต่ว่าส่วนตัวเมย์ไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่ ตัวนี้ค่อนข้างหวานไปนิดนึงสำหรับเมย์นะ แต่ว่าก็กินได้กินกับชากาแฟอย่างเงี้ยกำลังอร่อยเลย ถัดไปค่ะ อันนี้เป็นคุกกี้จากฮอกไกโดซื้อที่สนามบินเหมือนกันนะคะ คือเมย์เห็นแล้วเนี่ยมันคือเป็นคุกกี้ที่ดูน่ากินมาก เป็นคุกกี้นมเนอะ คือคุณพ่อกับคุณแม่เมย์เนี่ยชอบกินกาแฟ ก็เลยเออเดี๋ยวซื้อไปให้เขากินกับชากาแฟดีกว่า น่าจะเข้ากัน ต่อไปเป็นของฝากที่เมย์ซื้อฝากเออพี่ที่ทำงานนะคะ ก็คือทีม ก็ข้างในมันเหมือนจะเป็นขนมญี่ปุ่นหลายๆแบบ มีทั้งปลาหมึก มีถั่วนะคะ มีขนมเซมเบ้ มีปลาแบบปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นขนมหลายๆอย่างของญี่ปุ่นก็คือเมย์ซื้อไปฝากทีมใช่ไหมคือไม่แน่ใจว่าใครชอบอะไรยังไงก็เลยคิดว่าซื้อไปหลายๆอย่างแล้วใครชอบอะไรก็เลือกกินอย่างนั้นเอาละกันอันนี้เหมาะที่จะเป็นของฝากฝากคนที่ทำงานมากๆเลยนะคะอันนี้แนะนำถัดไปค่ะถัดไปอันนี้เป็นป๊อกกี้รส limited นะคะก็คือช่วงที่เมย์ไปญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเป็นช่วงเป็นหน้าเมลอนพอดีป๊อกกี้เขาก็เลยทำรส limited ขึ้นมานะคะก็คือเป็นป๊อกกี้รสเมลอนนี่เมย์ซื้อมาสองกล่องก็เป็นกล่องใหญ่อย่างนี้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหมือนป๊อกกี้อ่าถุงเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม เผื่อกินไม่หมดเนาะหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยก็จะมีป๊อกกี้ทั้งหมดสิบห้าชิ้นนะคะต่อไปเป็นชาเขียวค่ะอันนี้ซื้อจากสนามบินเหมือนกันเป็นชาเขียว ที่เป็นแบบเป็นผงๆเนาะแล้วก็เติมน้ำร้อนชงได้เลยอันนี้คือน้องสะใภ้เมย์ชอบเมย์ก็เลยซื้อมาฝากเขานะคะถัดไปเป็น เอ่อเป็นเซตราเมงค่ะนี่ อันนี้เป็นเซตราเมงนะคะก็คือเมย์ซื้อมาจากสนามบินเช่นเดียวกันคือเข้าใจว่ามันเป็นราเมงซุปกระดูกหมูคือเมย์ไปกินอิชิรันมาแล้วเมย์ติดใจมากคือก่อนที่เข้ามาใน gate ก่อนผ่าน security เข้ามาคือข้างหน้าในสนามบินนะคะมันจะมีอารมณ์เหมือนราเมงสำเร็จรูปของยี่ห้ออิชิรันอยู่ขายก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยจะกินได้ประมาณ ห้าถึงหก คนนะคะคือเขาขายราคาเมย์คิดเป็นเงินไทยแล้วประมาณหกร้อยบาทซึ่งเมย์รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ มันแพงมากเลยและอีกอย่างคือเมย์กลัวว่ามันจะเป็นน้ำน้ำหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าซื้อก่อนเข้าก่อนผ่าน security gate เข้ามาอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวค่อยมาซื้อข้างใน ก็ได้หน้าเกตอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะมีเหมือนกันสรุปไม่มีค่ะอดด้วยความเฟล กึ่งกึ่งเฟลก็เลยเออเจออันนี้ก็เลยลองซื้อมานะคะไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวทำให้กินแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะเย่อันนี้ก็เป็นอย่างสุดท้ายที่เมย์ซื้อมาจากสนามบินนะคะอันนี้อารมณ์เหมือนเป็นคล้ายๆโตเกียวบานาน่าเนี่ยแหละแต่ว่าข้างในเป็นไส้เมลอนอันนี้เมย์ซื้อมาฝากที่บ้านเหมือนกันค่ะยังไม่ได้แกะตั้งใจเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายนะคะถัดไปเรามารีวิวของที่เมย์ได้มาจากตลาดอเมโยโกละกันนะคะที่อุเอโนะก็คือตอนเมย์ไปตลาดอเมโยโกเนี่ยพอเราเดินเข้าไปข้างในลึกๆเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีร้านขายขนมเยอะแยะร้านขายของฝากมากมายใช่ไหมเมย์ก็ไปอ่านในพันทิปมามีคนแนะนำว่าข้างในซอยซอยหนึ่งเนี่ยหาง่ายมากเลยนะคะหาไม่ยากมันจะมีร้านขนม หมื่นอย่างคือเมย์คิดว่าไม่แน่ใจว่าเมย์จำชื่อผิดหรือเปล่านะแต่คือเขาเขียนมาประมาณว่าร้านขนมหมื่นอย่างหรือร้านขนมพันอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือข้างในเนี่ยจะมีของฝากเยอะแยะมากมายให้เราเลือกซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถทำ tax refund ได้ด้วยเออเมย์ก็เลยไปเหมาขนมจากตรงนั้นมาตั้งแต่สองวันแรกที่ไปนะคะอ่ะมาดูกันว่าเมย์ได้อะไรมาจากตลาดอเมโยโกบ้างค่ะอย่างแรกเลยก็คือเป็นช็อกโกแลตยอดฮิตของคนไทยนะคะอันนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตชาเขียวเมย์ซื้อห่อใหญ่มาเพราะว่า ตั้งใจจะเอามาฝากหลายๆคนก็เลยเหมือนเนี่ยแกะแล้ว เพราะว่าแบ่งผสมผสมกันไปแบบเหมือนประมาณว่า จะได้กินกันหลายๆรสเนาะแบ่งผสมกันไป อันนี้เป็นรสชาเขียวนะคะ ถัดไปอันนี้เป็นอัลมอนด์นะคะ เคลือบด้วย white chocolate ค่ะ อันนี้เมย์ชอบมากเลย อร่อยที่สุดเลย เออ มีความแบบหวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ ช็อกโกแลตอย่างสุดท้ายที่เมย์ซื้อมาตลาดอเมโยโกนะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้ เมย์เข้าใจว่ามันอารมณ์คล้ายๆกับอันนี้แหละ ซึ่งเป็นชาเขียว แต่ว่าอันนี้จะเป็นรสทีรามิสุนะคะ เมย์ลองอันนี้แล้วอ่ะ ส่วนตัวเมย์ไม่ค่อยชอบนะ เมย์ว่ามันไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าอาจจะมีคนชอบก็ได้ใครที่ชอบกินกาแฟอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะถูกใจนะคะ อีก item ยอดฮิตของคนไทยค่ะ ก็คืออันนี้เป็นทาโร่ไส้งานะคะ คือเมย์กินอันเนี้ยแล้วแบบเพลินมาก คือหยุดไม่ได้ ก็เลยซื้อห่อใหญ่มา คืออันนี้ตั้งใจซื้อมาแบ่งให้ที่บ้านด้วยนะ ก็คือกินเองส่วนหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ไปชิมด้วยส่วนหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เมย์ซื้อมาลองนะคะ ก็คืออันนี้เป็นทาโร่รสวาซาบิ คือรอบที่แล้วที่เมย์มา เมย์ไม่เห็นว่ามันมีรสนี้ เออ แต่ว่ามันก็ผ่านมาประมาณเกือบสองปีแล้วนะ รอบนี้ไปใหม่เมย์เพิ่งเจอ ก็เลยเออเดี๋ยวซื้ออันนี้มาชิม คิดว่ามันก็น่าจะเป็นวาซาบิวาซาบิแหละ คือข้างในอะค่ะ คือข้างนอกเนี่ยมันเป็นวาซาบิใช่ไหม ข้างในก็จะมีเหมือนมีงาอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ารสชาติไม่น่าต่างกันมาก คืออร่อยเหมือนกันนั่นเอง <laughs> ถัดไปอันนี้เป็นทาโร่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้ข้างในเป็นทาโร่งาขาวเนาะ น่าจะเคี้ยวมันๆ ซื้อมากินเล่นค่ะ เรามาลองดู สิ่งสุดท้ายที่เมย์ได้มาจากตลาดอเมโยโกนะคะ ก็คืออันนี้เป็นทาโร่รสชีส ก็คือตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นชีส ชีสหนามากๆเลยนะคะ ถ้าใครเคยกินเอ่อ ทาโร่จริงๆที่ขายในเซเว่นรสชีส อันนี้คือชีสหนาเยอะกว่าเยอะมาก แต่ว่าข้อเสียก็คือมันหมดอายุเร็วมากเลย ทุกคนต้องดูดีๆนะ พวกอาหารพวกนี้ก็คือเหมือนอาจจะต้องรีบกินนิดนึง เพราะว่ามันหมดอายุเร็วมากๆ เมย์เคยซื้อมาแล้วสุดท้ายกินไม่ทันหมดอายุเสียดายมากๆเลยนะคะ สุดท้ายค่ะก็คือเป็นขนมที่เมย์ซื้อมาจากโตเกียวสเตชันนะคะ ก็คือที่ที่เมย์ซื้อเนี่ยมันเรียกว่า First Avenue นะคะ เพื่อนๆลองไปเที่ยวดูคือเมย์อยู่ตรงนั้นเกือบครึ่งวันได้เลยนะ คือมีเอ่อทั้งเสื้อผ้าของเล่น เครื่องใช้ เอ่อเครื่องสำอาง กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมทั้งมีของกินเยอะแยะมากมายให้แบบไปเลือกดูกัน ก็คือถ้าใครพักแถวๆนั้นนะเมย์ก็แนะนำว่าเออลองไปดูนิดนึงมันมีของที่น่าซื้อน่าสนใจเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันทำ tax refund ได้ด้วย อืม จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าค่าภาษีเนาะ อย่างแรกที่เมย์ซื้อมานะคะที่ First Avenue ที่โตเกียว Station คือเมย์เข้าไปเดินในร้านคาวบี้มา ก็คืออันเนี้ยเหมือนเป็นกล่อง Limited ของคาวบี้นะคะ ข้างในก็คงเป็นคาวบี้ธรรมดาเนี่ยแหละ อารมณ์เดียวกับแจ็คกาบี้ ก็คือเหมือนเฟรนช์ฟรายทอด อบกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากล่องมันสวยดีอันนี้ก็คือเมย์ซื้อมาฝากพี่ที่ทำงานนะคะ ถัดไป อันนี้เข้าใจว่าเป็นคล้ายๆเหมือนเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทำด้วยมันฝรั่งหวาน เออ มันเขียนว่าเป็นโอซาสึฮอกโคริ sweet potato chip นะคะ อันนี้เมย์ไม่เคยลองเนี่ย นี้ลองซื้อมาลองกินดูก่อน อย่างสุดท้ายที่ซื้อมาจากเอ่อร้านคาวบี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นมันสามสีจากฮอกไกโดเป็นของคาวบี้เหมือนกันนะคะ เมย์ยังไม่ได้แกะเลย แต่คิดว่าข้างในก็น่าจะเป็นเนี่ยเหมือนตามกล่องให้ดูก็คือจะเป็นแบบมันสามสีให้ลองชิมดู ส่วนอันนี้เป็นขนมเล็กๆน้อยๆที่เมย์ซื้อระหว่างทางนะคะ อันนี้เป็นคาวบี้ เออ ก็คือเป็นรสเดานะ เป็นรสมันฝรั่งอบกับชีส อันนี้เมย์ชอบมากเลย คือเมย์รู้สึกว่ามันอร่อย คือราคาที่ขายอันเนี้ยนะคะ ขายที่พารากอนกับราคาที่ขายที่ญี่ปุ่นเนี่ย ราคาพอๆกันเลย พารากอนขายกล่องเนี้ยประมาณร้อยกว่าบาท คือตอนเมย์ไปซื้อที่ญี่ปุ่น อันเนี้ยก็ราคาร้อยกว่าเยน เออ ก็เลยเหมือนซื้ออย่างเงี้ยมากินระหว่างทาง แล้วก็ซื้อกลับมาด้วยเยอะพอสมควรนะคะ สุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่เมย์ซื้อมา อันนี้ก็คือแจ็คกะบี้ค่ะ อันนี้คนไทยน่าจะรู้จักดีเนาะ อันนี้ก็คือเป็นรสมันอบ เออ อันนี้เมย์ชอบ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับขนมที่เมย์ซื้อมาทั้งหมดจากโตเกียวทริปนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันว่าเมย์ซื้ออะไรมาจากร้านมัตสึโมโตะกันบ้างค่ะ นี่ก็คือถุงเครื่องสำอางที่เมย์ซื้อมาทั้งหมดจากมัตสึโมโตะนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยไปมาเจ็ดวันมีแค่ถุงนี้ถุงเดียวเอง ก็คือเมย์ไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางเยอะมากนะคะ เพราะว่ารอบนี้เหมือนกับว่าจริงๆเอาจริงๆเครื่องสำอางที่อยู่ในมัตสึโมโตะส่วนใหญ่ในไทยก็มีขายแล้วเนาะ แล้วเมย์ก็เหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าอะไรมากมาย ก็เลยซื้อเฉพาะสิ่งที่ใช้อยู่แล้ว แล้วก็กำลังจะหมด ก็คือพูดง่ายๆว่าไป restock กลับมานั่นเอง แล้วก็มี item ใหม่ๆให้ลองบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเห็นใครว่าดีเราก็ซื้อมาลองบ้าง สิ่งแรกที่เมย์ซื้อมาจากมัตสึโมโตะนะคะ อันนี้เมย์เห็นพี่โมเมพาเพลินแนะนำอยู่ ก็คือมันเป็น เหมือนที่ฉีดปากอะค่ะ แต่ว่าปกติที่ฉีดปากที่เราเห็นในตลาดส่วนใหญ่มันจะเป็นกลิ่นมิ้นท์ใช่ไหม แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยเป็นกลิ่นแปลกๆ คืออันเนี้ยเข้าใจว่าเป็นกลิ่นเบอร์รี่ เออ อันนี้เมย์ก็เลยซื้อมาลอง ซื้อมาลองสองห่อนะคะ ถัดไป คืออันนี้เพื่อนเมย์ฝากซื้อ อันนี้เป็นเหมือนที่เก็บลูกผมอะค่ะทุกคน คือเวลาเราแบบ เอ่อมัดผมรวบผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีลูกผมชี้โดชี้เดมาอย่างเงี้ย ก็คือใช้อันเนี้ยเก็บลูกผมนะคะ อ่า อันนี้คือ item ถัดไปที่เมย์ซื้อมานะคะ ก็คือเป็นยาหยอดตา คือยาหยอดตาของญี่ปุ่นเนี่ยดีมากนะ ก็คือมันจะมีให้เลือกสองแบบทุกคน มันจะเป็นแบบที่สำหรับคนใส่คอนแทคเลนส์ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ คือเมย์มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ตอนเมย์ไปญี่ปุ่นรอบเนี้ย คือเมย์เดินทางตอนกลางคืนใช่ไหมคะ เครื่องออกประมาณ เที่ยงคืนนิดๆ เที่ยงคืนห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมย์ก็แบบด้วยความเปรี้ยว อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ ไม่แนะนำให้ใครทำเลย แต่ว่าเมย์ใส่คอนแทคไป แล้วคือไปทริปเนี้ยเมย์ไม่ได้เอาแว่นไป ก็เลยคิดว่า เอ้ย ไม่เป็นไรมั้ง แป๊บเดียวเอง ใส่คอนแทคบนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใส่คอนแทคนอนนั่นแหละ ไม่ยอมถอด เพราะด้วยความขี้เกียจของตัวเมย์เอง ปรากฏพอเมย์ตื่นขึ้นมาเนี่ย ตาเมย์แบบแดงแบบแดงมาก คือเข้าใจว่าอากาศบนเครื่องมันคงแห้ง มันทำให้ตาเคืองอยู่แล้ว แล้วก็เมย์ยิ่งไปแบบใส่คอนแทคเลนส์อีก เออ มันก็เลยยิ่งทำให้ตาแดงเข้าไปใหญ่ ก็คือเห็นหน้าตัวเองในห้องน้ำที่สนามบินแล้วแบบเฮ้ย ทำไมแบบตาแดงได้ขนาดนี้ จังหวะนั้นเราก็เลยแบบเอ้ย เอ้ย ถอดถอด ก็คือแว่นก็ไม่มีใช่ไหม ก็คือตาบอดอยู่ในสนามบินเลย คือแบบมองไม่เห็นป้าย ไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็คือให้คุณแฟนนำทางไป ส่วนเมย์ก็มีหน้าที่เดินตาม ก็ถอด ถอดเลนส์ออกประมาณแบบสักสามชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงได้ แต่สุดท้ายเมย์ก็เหมือนทนตัวเองไม่ได้ เพราะตัวเมย์เริ่มเวียนหัวละ คือเมย์มองทางไม่เห็นใช่ไหม แล้วเมย์ก็จะเริ่มแบบเหมือนแบบหลีตาเพื่อที่จะทำให้มันชัด เออ ก็เลยแบบปวดหัว สุดท้ายก็แบบเออเออกลับมาใส่คอนแทคเลนส์ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันตามันก็แดงน้อยลงเยอะแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังแดงอยู่ เมย์ก็เลยเดินไปที่ร้านขายยาของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ แล้วก็บอกเขาไปว่า เอ้ยเนี่ยแบบตาเราแดงมากเลยใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ย มียาอะไรช่วยทำให้แบบตาเราหายแดงได้ไหม เขาก็ให้ยามาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นยาหยอดตา ดีมากเลยนะคะ หยอดแค่แบบสอง สองชั่วโมงผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตาเมย์ก็กลับมาเป็นปกติ แล้ววันรุ่งขึ้นก็ใส่คอนแทคเลนส์ได้ตามปกติ คือตาไม่แดงแล้ว อันนี้แนะนำเลย ยาหยอดตาที่ญี่ปุ่นนี่ดีจริงๆสำหรับคนที่เอ่อทำงานหน้าจอคอมเยอะๆนะคะ เหมือนต้องใช้สายตา มันก็จะมีรุ่นน้ำยาเทียม เออ ยาหยอดตารุ่นที่เขาฮิตๆกันที่ใช้ก็คือมันจะเป็นรุ่นนี้ เออ อันนี้ก็ใช้ดีนะคะ อันนี้เมย์เคยซื้อใช้แล้ว ดีเลย คือเหมือนใช้แล้วแบบสบายตาอะไรเงี้ย ตาไม่แห้ง คือเคยเป็นไหมคะ เวลาตาเราแห้งมากๆ แล้วเราทำงานอยู่หน้าจอคอมเงี้ย เราจะมองจอคอมไม่ชัด แล้วเราก็ต้องเหมือนแบบหลีตา เหมือนพยายามกระพริบตาเพื่อที่จะทำให้ภาพมันชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ย ก็คือหลังจากที่ใช้ไอ้ตัวนี้ไปอะ กระพริบตาแบบถี่ๆนิดนึง แล้วก็ทิ้งไว้สักห้านาที สายตามันก็จะกลับมาชัดเหมือนเดิมค่ะ สิ่งถัดไปที่เมย์ซื้อมานะคะ ก็คือเป็นยาสีฟันค่ะ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นยาสีฟันที่เมย์ได้ยินมาจากโมเมพาเพลินนะคะ ว่ามันใช้ดี ก็เลยลองมา โดยเฉพาะอันนี้ อันนี้มีแต่คนแบบอื้ออึงมากว่ามันเป็นยาสีฟันที่ดีมาก คือเข้าใจว่ามันทำมาจาก เออ เขาเรียกว่าอะไร เบกกิ้งพาวเดอร์อะค่ะ ก็คือจะมีคุณสมบัติที่จะทำให้ฟันขาวขึ้นงี้ ก็เดี๋ยวซื้อมาลอง ถัดไปนะคะ ก็คือจะเป็นหมวดเครื่องสำอางที่เมย์ได้มาจากมาซึโมโตะเนาะ คืออันนี้ก็จะเป็นกันแดด พอดีเพื่อนเมย์ฝากซื้อมานะคะ เมย์ก็เลยเออลองด้วย อันนี้เป็น Biore ยู วี Aqua Rich คือในไทยอะแพ็กเกจมันไม่ใช่อย่างนี้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเข้าใจว่าเป็นแพ็กเกจใหม่ แต่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นสูตรใหม่หรือเปล่า นี่ได้มาจากยี่ห้อเซซันเน่นะคะ อันนี้เป็นแป้งกับคอนซีลเลอร์ที่ดีมากๆเลย คือเมย์ ไปลองใช้แป้งตัวเนี้ยก็คือตัว อี เอ็กซ์ Plus ของ Cezanne ด้วยความบังเอิญ คือเห็นมันถูกดีก็เลยซื้อมาใช้อะไรเงี้ยปรากฏใช้ดีมากแป้งเนียนมากเลยนะคะ ก็เลยเนี่ยซื้ออันนี้มาจากญี่ปุ่นด้วย ก็คือมันแพ็คละประมาณ อันนี้เป็นแบบ refill นะคะ แพ็คหนึ่งประมาณ สามร้อย เยน ก็คือ เก้าสิบ บาท เออเมย์ก็เลยเหมาอันนี้มา สาม อัน แล้วพอดีเมย์ใช้ตัวคอนซีลเลอร์ของ Cezanne อยู่แล้ว เออเมย์ก็เลยซื้ออันนี้มาตุนไว้เพิ่มหนึ่งอันนะคะ หมดแล้วค่ะสำหรับเครื่องสำอางที่เมย์ซื้อมาจากมาซึโมโตะนะคะ ก็คือเมย์ไม่ได้ซื้อเยอะเลยจริงๆอย่างที่บอกไป อย่างต่อไปที่เมย์จะมาเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูนะคะ ก็คือเป็นของเล่นค่ะ อันนี้เป็นของเล่นสำหรับผู้หญิงนะ จะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ ของเล่นเนี่ยหลักๆเมย์ได้มาจากสองที่นะคะ ก็คือที่โยโดบาชิที่อากิบะ แล้วก็ดิสนีย์ซีค่ะ อย่างแรกเลยละกันที่เมย์อยากจะโชว์ให้ทุกคนดูอันนี้เป็นความภาคภูมิใจมาก มันคือ อันนี้เป็นปราสาทซินโดเรลล่านะคะ เออ อันนี้เมย์ได้มาจากดิสนีย์ซีก็คือมันจะมีโซน เอ่อ Mermaid Lagoon นี้ที่มันจะเป็นโซนของแอเรียลที่เป็นเหมือนใต้บาดาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันอยู่ในร้านของฝากของโซนนั้น คือตอนแรกที่เมย์เห็นเนี่ย เมย์ก็เหมือนแบบ เอ๊ะ ไม่ซื้อ เพราะว่าเข้าใจว่าร้านข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตรงแถว American Waterfront เนี่ยน่าจะมี เพราะเมย์ขี้เกียจแบก คือเราก็แบบอยากเล่นของเล่นโดยที่แบบไม่ได้ต้องแบบหิ้วถือของพลุงพลัง คืออยากจะซื้อของฝากเนี่ยจังหวะตอนกลับแล้วเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความขี้เกียจ ปรากฏพอไปถึงข้างหน้า American Waterfront แล้วมันไม่มีจ้ะ คือมันเป็นของที่แบบขายเฉพาะในโซน Mermaid Lagoon เมย์ก็เลยต้องแบบโอ๊ยมีความลำบาก คือต้องเดินกลับไปซื้ออีก เพราะว่ามันสวยมากเลยนี่ เดี๋ยวให้ดู คือพอต่อเสร็จมันเป็นอารมณ์คล้ายๆเหมือนกันป้ากันดั้มอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผู้ชายชอบต่อเป็นหุ่นยนต์อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงที่ต่อออกมาแล้วก็จะเป็นปราสาทอย่างนี้ นี่สวยไหม ดูดีมากเลยเนาะ คืออันเนี้ยมันมีเรื่องเล่า ถ้าใครได้ดูคลิปเมย์ที่แบบตอนเมย์ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็จะเห็นได้ว่าเมย์ไปเจออีกกล่องนี้เหมือนกันที่โยโดบาชิ ซึ่งราคามันถูกกว่าที่เมย์ซื้อมาจากดิสนีย์ซีแบบเยอะมากเหมือนกันนะ ประมาณแบบสามร้อยบาท คือ หนึ่งพัน เยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครสนใจอยากได้ไอ้ตัวเนี้ยแนะนำว่าไปซื้อที่โยโดบาชิ อากิบะก็มีนะคะ ราคาถูกกว่าด้วย ถัดไปเป็นของเล่นที่เมย์ได้มาจากโยโดบาชิเนาะ ก็คือแบบไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย คือใจเมย์ก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คนที่แบบเหมือนไปญี่ปุ่นเราจะต้องไปซื้อของเล่นนึกออกไหม คือไม่ใช่แนวนั้น คือไปเที่ยวก็อยาก enjoy อยากไปกิน อยากไปดู อยากไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเผอิญว่าวันนั้นที่ไปอากิบะกับคุณแฟนอย่างเงี้ย คือคุณแฟนเขาก็เหมือนเดินดูของ เราก็เหมือนแบบพยายามหาอะไรที่มันเป็นผู้หญิงผู้หญิงหน่อยเนาะ แบบดูเราจะได้ไม่เบื่อตอนที่เขากำลังดูของเล่นของเขาอะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็ไปเจออีตัวนี้นี่ มันคือ มันชื่อว่าหมีฮาโก้ค่ะ เป็นฮาโก้รูม ก็คือที่เห็นจากเนี่ยกล่องเนี่ยก็คือมันจะเป็นห้องสองห้องให้เราต่อเอง อารมณ์เหมือนปราสาทซินเดอเรลล่าเลยค่ะ ก็คือให้มาเป็นกันป้า แล้วเราก็มีหน้าที่แบบต่อเอง แต่พอต่อเสร็จแล้วมันจะได้อย่างนี้ คือสองห้องใช่ไหม แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเมย์จะมีคลิปวิดีโออันหนึ่งให้ดูนะ มันเป็นสิ่งที่เมย์เห็นจากที่เขา display ที่ร้านให้ดู คือมันจะเป็นสามห้อง แล้วก็มีหลังคาอยู่ข้างบน คือแบบ เอ้ย มันน่ารักมาก แล้วคือไอ้ของแบบของกระจุกกระจิกอย่างเงี้ย มันจะมีเหมือนแบบกรอบรูป น้ำผลไม้แบบไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยคืออีแพ็กเกจเนี้ยมันให้มาครบเลยนะ ก็คือเราต่อแล้วปุ๊บ ต่อเสร็จ ถ้าเสร็จนะ เออ มันก็จะเหมือนในนี้เลยอย่างงี้ คือได้แบบเป็นห้องสวยงามอย่างนี้เลยค่ะ คือเมย์อ่ะซื้ออีห้องสองห้องนี้มา แต่ตอนแรกเมย์ก็ดูแบบเอ้ยราคามันค่อนข้างแรงอยู่ อันเนี้ยก็คือราคาประมาณ ห้าพันหกร้อย เยนนะคะ อันนี้คือยังไม่รวมแท็กนะ เออ ซึ่งเมย์คิดว่าเอ้ยเอาสองห้องก่อนละกัน เดี๋ยวครั้งหน้าไป เดี๋ยวค่อยไปซื้ออีกห้องนึงพร้อมหลังคามาต่อ ด้วยความที่ว่าคิดว่า เอ๊ะ เราต่ออันนี้ก็น่าจะใช้เวลานานแล้วอะไรเงี้ย แล้วปลายปีเมย์มีแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วย ก็เลยแบบ เออ ไว้เดี๋ยวค่อยซื้อ แต่เหมือนคุณแฟนที่ไปด้วยเนี่ยก็บิวแบบ บิวจัง อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเมย์ก็ไม่ซื้อนะ แต่ว่าเป็นคุณแฟนที่ได้มา นี่เมย์เอาของคุณแฟนมาโชว์ ก็คือคุณแฟนซื้อให้อีกห้องนึง มันจะได้เป็นสามห้อง แล้วก็มีหลังคาได้ อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ อืม เซตที่เมย์มีเนี่ยมันเป็นเซตครัวกับห้องรับแขก อันนี้ก็เหมือนมีห้องน้ำ เอ๊ะ บ้านหลังนี้ยังไง ทำไมไม่มีห้องนอน จริงๆห้องนอนก็มีนะคะ แต่ว่ามันแบบสีมันไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกห้องน้ำมา ทีนี้พอมีสามห้องแล้วใช่ไหม เราก็จะติดหลังคาได้แล้ว <laughs> อันนี้ก็คือเป็นหลังคาบ้านนะคะ ที่ซื้อมา เออ เดี๋ยวต่อเสร็จจะมารีวิวให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไง จะเหมือนแบบที่เขาโฆษณาไว้หลอกเราที่ร้านหรือเปล่า อืม อันนี้ราคาดีนะคะ ราคาค่อนข้างถูกเลย ของเล่นที่โยโดบาชิเนี่ยก็จะมีบางอย่างที่เอ่อถูกกว่าข้างนอก แล้วก็จะมีบางอย่างที่แพงกว่า อันนี้ต้องดูดีๆนะ อยากให้แบบเดินวนดูก่อนสักรอบหนึ่ง เออ ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แล้วก็ไปเดินอากิบะให้เสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปรียบเทียบราคาแล้วค่อยเดินกลับมาซื้อก็ได้นะคะ หมดไปแล้วค่ะกับทุกสิ่งที่เมย์ได้มานะคะ มีอย่างสุดท้ายที่เมย์อยากจะโชว์ให้ทุกคนดูก็คือ อันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เมย์ได้มาจากญี่ปุ่น อืม ซึ่งนั่นก็คือ กระเป๋าอาเนโลค่ะ นี่เป็นกระเป๋ายอดฮิตของคนไทยเนาะ คือมันเบา เบามากๆเลย แล้วก็ใบค่อนข้างใหญ่ เออ ที่สำคัญลายนี้น่ารักมาก เมย์ไม่เคยเห็นลายนี้ที่ไทยเนาะ ก็เลยซื้อมา หมดไปแล้วค่ะ สำหรับไอเทมทุกสิ่งทุกอย่างที่เมย์ซื้อมาจากญี่ปุ่นรอบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเมย์จะค่อยทยอยทยอยเอ่อปล่อยทริปตัวที่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแต่ละวันออกมานะคะ ก็ยังไง ฝากติดตามชมผลงานของเมย์ด้วยนะ ตั้งใจทำคลิปมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ